สวัสดีครับ ก็ Day 2 ของ GS Trophy Qualifier Thailand 2022 นะครับ ที่คีรีมายาเขาใหญ่รีสอร์ท ตอนนี้เรา TCT ทั้ง 3 คนผม X และขุนเขาเนี่ยผ่านเข้ารอบมารอบ 10 คนสุดท้าย เมื่อคืนเรา test listening and writing ไปแล้วเมื่อเช้าเราก็เป็น เมื่อวานเป็น reading and writing แล้วก็เมื่อเช้าเป็น listening แล้วก็ให้เราปฏิบัติ and working ไป แล้วก็ต่อไปจะเป็น 10 stage ที่เราจะต้องออกไปทำการทดสอบละ โดยใช้ รถกลาง ว่า 10 stage เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มิสเตอร์เมอร์ชานเขาก็ได้อธิบายไปแล้วว่าการขับขี่ในวันนี้ ให้เราขับขี่ ตามกฎระเบียบอย่างถูกต้อง นะครับ แล้วก็มีของเรื่อง point หรือคะแนน นะที่จะมีการตัดแล้วก็เวลาที่มันเดินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ลุยละ ในเรื่องของการทดสอบ 10 สถานีย่อยวันนั้นเนี่ย เขาจะพา ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยนะครับผม walk ไป ดูด้วยตาแบบใกล้ชิดเลย เพราะฉะนั้นทุกคนจะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ นะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ที่เราจะต้องวิ่งออกมาทำอะไรที่ตัวรถนะครับ ใส่หมวกกันน็อกใส่ถุงมือนะครับ ต้องรัด strap ให้ถูกวิธี แท็บสายรัดที่ข้อมือให้ชัดเจนนะครับผม ขับขี่ออกไป นะครับ รถที่ใช้ในการทดสอบรอบ 10 คนสุดท้ายหรือรอบ final นั้นเนี่ยจะเป็นรถกลางนะครับผมที่ทางทีมงานเขาจะจัดเตรียมไว้ให้นะครับผมรถทุกคันจะถูกขี่ warm เครื่องให้ก่อนด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นรถที่ว่าจอดแล้วมาให้เราทำการทดสอบเลยไม่ใช่นะครับผมสิ่งที่ต้องทำเริ่มต้นเลยคือการวิ่งจากจุดสตาร์ทที่เราจะต้องยืนอยู่ในยางวิ่งให้เร็วมาทำการแต่งตัว โดยใส่หมวกใส่ถุงมือ นะครับ ต้องรัดให้แน่นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ควรที่จะฝึกซ้อมในเรื่องของ ใส่หมวกด้วยนะครับใส่ให้เร็วรัดให้เร็วนะครับใส่ถุงมือรัดให้เร็วนะครับผมขึ้นรถให้คล่องและออกตัวให้ไวนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น บททดสอบ parallel lock นะครับผมเป็น parallel lock ที่มันยาวมาก จาก parallel lock เนี่ยก็จะมาต่อในส่วนของ GS Garage จากที่ผมประเมินด้วยสายตาเนี่ยมันเป็นไซส์มาตรฐานเลยนะครับเป็นไซส์มาตรฐานเลย แต่ด้วยความที่นะครับพื้นผิวที่ทำการทดสอบเนี่ยมันไม่เรียบเลยนะครับผมมันไม่เรียบเลย มันเป็นหลุมมันแอ่งมาก ใน garage เนี่ยผม ต้องยอมเสียขานะครับผมเพื่อแลกกับเวลาด้วย เพราะว่ามีข้อจำกัดของเวลา 4 นาทีให้ต้องขี่ให้จบนะครับ ยอมเสียขาเพื่อใช้ในส่วนของ Elephant Turn ออกมาในบางช่วงนะครับผม Elephant Turn ในการกลับรถ เพราะว่าช่วงท้ายๆเนี่ย garage จะแคบลง ออกจาก garage มาเนี่ยถึงจุด peak ผมเรียกได้เลยว่ามันเป็นจุด peak มันคือการขี่วงกลมที่เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผม แต่ในวงกลมนี้นะครับก็เต็มไปด้วยหลุมคลื่นเนินนะครับ มันเอียงด้วยนะครับผม ทำให้การขี่วงกลมเนี่ยแล้วรถที่เราไม่ได้ใช้รถตัวเองเนี่ยนะครับผม 1250 นะครับผมพละกำลังมันมหาศาลนะผมโยกเป็นนะครับม้าพยศเลยนะครับผม ก็ ขี่ได้นะครับผมแต่ก็มีแดบไปบ้างนะช่วงที่ตัดวงเนี่ยเป็นกรวยสูง ก่อนที่จะย้ายวง 1 มาวง 2 เนี่ยนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยผมเลือก ที่จะยอมให้ เครื่องเนี่ยนะครับบ็อกเซอร์เนี่ยสัมผัสกรวยไปเลย นะครับ อันนี้จริงๆแล้วไม่ควรทำนะครับ ควรที่จะหลบให้ได้นะ ผ่านในส่วนของวงกลมทั้งหมดออกมาเนี่ยก็จะเป็นส่วน Elephant Turn นะครับ ถูกกำหนดเลยว่าคุณจะต้องปักขาจาก Elephant Turn ออกมาเบรกสไลด์แม่นยำล้อหลังจะต้องเตะโดนด้วยนะ อาจจะไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบมาก เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นการทำอย่างต่อเนื่องนะผม แล้วขี่ผ่าน track เข้ามาต่อนะครับผม จากนั้นเนี่ยจะเป็นการขี่เบรกสไลด์ต่อ power slide อ้อมกรวยประมาณ 6 ชุดนะครับผม โอ้ ตรงนี้ตื่นเต้นกันทุกคนนะครับผม เบรกเปิดเบรกเปิดนะครับผม สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับผม นะจากจุดนี้ออกไปก็จะเป็นในเรื่องของ full lock วงแคบมากนะครับวงแคบมากนะ ก็ใครที่สามารถที่จะออกได้ทีเดียวนี่ก็คือเนียนสุดๆนะ พอ full lock วงแคบออกมาเนี่ยจะเป็น ไม้กระดาน ตั้งสูงขึ้นมานะครับเราต้องขี่ขึ้นไม้กระดานแล้วยาวออกไปนะ เพื่อเข้าสู่ใน stage สุดท้าย ก็คือการจอดในพื้นที่ที่กำหนด เบรกให้ล้อหลังล็อกก่อนแล้วก็ลากเข้าไปจอดข้างในให้พอดี แล้วก็ตั้งขาตั้ง นะครับ แล้วก็จบโดยการ นะครับ ชูมือ ทุกคนที่ผมสังเกตเห็นรวมถึงตัวผมเองเนี่ย เมื่อทำการทดสอบเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห เหมือนโล่งกันมาก เหมือนแบบ ยกภูเขาออกจากอกฉันได้ทำการทดสอบเสร็จแล้วนะ ผลจะเป็นยังไงก็ช่าง เพราะว่าเราได้ทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ในเรื่องของในขณะที่เราแข่งเนี่ยนะครับ ใครที่ได้มาอยู่ในจุดหรือการแข่งขันตรงนั้นเนี่ย ผมอยากจะให้ ตั้งใจให้เต็มที่เลย เพราะว่า เรามีโอกาสในการทดสอบตรงนั้นนะแค่ครั้งเดียวนะครับผม หลังจากที่ทำการแข่งขันเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้าสู่การ รอฟังผลนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นของ ทุกคนเป็นอย่างมากนะครับผมสำหรับตัวผมเองเนี่ยนะครับผมหัวใจแทบจะทะลักออกมาจากอกแล้วตอนนั้นนะผมตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นมากนะผมว่าเฮ้ยเราจะได้เป็นตัวแทนนะครับผมทีมประเทศไทยไหมนะครับผม
Number two is ลำดับที่หนึ่งเลยครับ ไม่ต้องประกาศชื่อแล้วขึ้นมา ขอเสียงหน่อยครับผม สุดยอด โอ้โห
และแล้วเราก็ได้เป็นแชมป์ GS Trophy Qualifier Thailand ปี 2022 ดีใจมากนะผมดีใจมากนะครับ แล้วก็ ดีใจกับ ตัวแทนนะครับผม ทีมไทยนะครับท่านอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็น พี่เคนพี่เชานะครับผมทีมเรดี้นะครับผมนะครับพี่หน่อยนะครับผมพี่ปุ้ยนะครับผม ก็ ทุกท่านคงดีใจไม่แพ้กันอยู่แล้วนะครับผม สิ่งที่ เกิดขึ้นนะ ตอนนั้นเนี่ยคือความรู้สึกที่อยากขอบคุณนะครับผมคนแรกนะตอนนั้นเลยคือพี่ชายผมเฮียเป๋งนะครับ แกทุ่มสุดตัวนะผมแกคอยให้กำลังใจคอยเชียร์คอยตามคอยเรียกมาซ้อมนะครับผมดูแลมาแบบโอ้โหอย่างดีเลยนะครับผม ก็ขอบคุณเฮียเป๋งนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมาแชลในงานทุกๆท่านที่แบบ ทำหน้าที่ได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับผมขอบคุณในส่วนของอาจารย์หลายๆท่านเลยนะผมที่ ช่วยสอนช่วยแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนที่ช่วยแชร์ประสบการณ์ต่างๆมาให้นะครับผม แต่เรื่องราวของ GS Trophy ยังไม่จบ หลังจากนี้เนี่ยนะครับผมทีมไทยซึ่งมีผมเองมีพี่เชามีพี่เคนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมประเภททีมต่อไปนะครับผม Spirit of GS จะต้องกำเนิดขึ้นจากทีมที่แท้จริงนะครับผม ทีมไทยจะต้องไป สร้างชื่อเสียงกลับมาให้ได้นะ จากนี้ก็จะมีเรื่องราวเส้นทางของ GS Trophy ที่เป็นการฝึกซ้อมรูปแบบทีม แล้วก็ต่อเนื่องใน story หรือซีรีส์ของงานที่แอลเบเนียก็คือ International GS Trophy อยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับผมรอติดตามนะผมกดติดตามรอชมในส่วนของ เส้นทาง GS Trophy ต่อไป สำหรับประสบการณ์ที่ได้ถ่ายทอดหรือแชร์ในครั้งนี้ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามและให้กำลังใจขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เฮียคิดว่าเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ขนาดนั่งดูอยู่ก็ยังตื่นเต้น ตื่นเต้นแล้วก็ ทำได้แค่ส่งกำลังใจ ก็ขอกำลังใจ จากทุกคน คิดว่าทำเต็มที่ครับ น่าจะผ่าน
คิดว่าพี่ตู่จะทำได้ไหมครับ
พี่ตู่เหรอ โอ้โห ซ้อมมาเต็มขนาดนั้น กุนซือก็เก่ง <laughs> แพ็คกระเป๋ารอเลย